นายท่านหยางระวัง เจ้าแมลงพวกนี้ มันกินคนเป็นอาหาร
หากพวกมันกล้าจะกินข้า ต้องผ่านไฟของข้าไปก่อน เจ้าบ้านั่นมันหนีหายไปไหนแล้ว ยิ่งขึ้นมาสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงพลังแห่งแดนนี้ได้มากขึ้นเท่านั้น อาณาจักรไท่ซู่นั้น แม้แต่มหาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็ยังถูกกดทับเอาไว้เช่นเดียวกับเขตแดนเปิดสวรรค์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เป็นไปไม่ได้เลยว่ามันจะไม่มีกฎแห่งโลกเป็นของตัวเอง เจ้าองุ่น เจ้าแน่ใจใช่ไหมว่านี่คือต้นผลต้นกำเนิดจิตวิญญาณ ต้นกำเนิดพลังที่ยิ่งใหญ่นั้นมาจากต้นใบต้นไม้บนยอดเขานี้ และพลังแห่งโลกมันซับซ้อนยิ่งนัก มันเหมือนกับว่านี่เป็นจุดศูนย์กลางของพลังทุกทิศทางมาบรรจบกัน ข้าไม่ทราบหรอกว่ามันคือต้นผลกำเนิดจิตวิญญาณหรือไม่ ข้ารู้เพียงว่านี่คือต้นที่มีอำนาจทรงพลังที่สุดในที่แห่งนี้จึงพามา แล้วมันเชื่อถือได้ไหม มียอดฝีมือมากมายขึ้นมายังยอดเขาและยังมีบางคนที่พลาดท่าให้กับอันตรายระหว่างทาง นี่คือ นี่ไม่ใช่ผลต้นกำเนิดจิตวิญญาณ มหาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กล่าวว่าผลต้นกำเนิดจิตวิญญาณนั้นมีเพียงผลเดียว แต่ต้นนี้กลับมีผลเป็นพันๆอยู่บนต้นไม้นี่ ต้นกำเนิดพลังที่ยิ่งใหญ่แห่งโลกนี้ ข้ารู้ข้ารู้สึกได้เลยว่ามันมาจากผลจิตวิญญาณเหล่านี้ ผลจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยพลังแห่งโลก มันช่างน่าเหลือเชื่อ ฮ่าฮ่าฮ่า มีผลต้นกำเนิดจิตวิญญาณมากมาย ไปเลือกกันเลย ฮะ คนหายไปไหน มันมีเรื่องนี้อยู่จริงๆด้วย ข้าคิดว่ามันเป็นเพียงตำนาน เจ้าอ้วน เจ้ารู้อะไร กล่าวออกมาให้หมด คนของข้าหายไปไหน ใจเย็นลงก่อนพี่ติง คนของเจ้าไม่ได้รับอันตรายอะไรหรอก แต่พวกเขาถูกกลืนกินเข้าไปอยู่ภายในผลไม้นี่ โดนผลไม้กินเข้าไปแล้วจะเป็นอะไรไหม มันไม่ได้มีอันตรายอะไร แต่สิ่งนั้นขึ้นอยู่กับตัวผู้ถูกกลืนกิน หากว่ามีความสามารถมากพอ ก็สามารถหลุดพ้นจากมันได้ไม่ยาก และยังจะได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ แต่หากเจ้าไร้ปัญญาเกินไปก็คงจะต้องติดอยู่ภายในนั้นไปตลอดกาล ผลไม้นี่สามารถกินคนได้งั้นรึ พี่ติงอย่าได้ประมาทไป ข้าเคยได้อ่านบันทึกตำราของสำนัก หากเจ้าไม่ผิดมันน่าจะเป็นต้นแห่งสามพันโลกในตำนาน ต้นแห่งสามพันโลกงั้นรึ มันคืออะไรกัน ก็ตามชื่อของมันเลยมันคือต้นแห่งสามพันโลกที่มีผลจิตวิญญาณสามพันผล หนึ่งผลก็คือหนึ่งโลก ผลไม้จิตวิญญาณแต่ละผลจะแบ่งออกเป็นโลกเล็กๆที่มีกฎฟ้าสวรรค์เป็นของตัวเอง เช่นเดียวกันกับจักรวาลที่อยู่ภายในร่างของผู้บรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ หมายความว่าตอนนี้ซ่งไถ่อยู่ในโลกของผลจิตวิญญาณงั้นรึ ต้นสามพันโลก มันคือต้นไม้แห่งโลกที่อาต้าได้กล่าวเอาไว้หรือเปล่านะ นี่คือกุญแจที่นำไปสู่การอยู่รอดของแดนดารา แล้วโลกแห่งผลไม้นี่มีสิ่งใดอยู่ เป็นคำถามที่ดี มันคือสิ่งที่ช่วยให้เขตแดนเปิดสวรรค์บรรลุเพิ่มขึ้นไปหนึ่งลำดับได้ มีของแบบนี้อยู่ด้วย สามารถช่วยเพิ่มลำดับของเขตแดนเปิดสวรรค์เนี่ยนะ เรื่องจริงงั้นเหรอ การบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์นี่ยากแล้วนะ ไม่อยากจะเชื่อว่ามีสิ่งที่สามารถช่วยส่งเสริมเขตแดนเปิดสวรรค์ได้ด้วย อยากรู้ใช่ไหมว่ามันสามารถทำได้ถึงเพียงนั้นได้อย่างไร อย่างที่ข้ากล่าวไป โลกที่อยู่ภายในผลจิตวิญญาณนี้ก็เปรียบได้กับจักรวาลที่อยู่ภายในร่างของเขตแดนเปิดสวรรค์ แน่นอนเมื่อหลอมรวมเข้ากับมัน จักรวาลนั้นก็จะได้รับการส่งเสริมจนเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งลำดับ อย่างไรก็ตามผลจิตวิญญาณนี้ยังแบ่งออกเป็นสามลำดับต้น กลาง และสูง ผลไม้ระดับต้นจะสามารถเพิ่มลำดับให้กับเขตแดนเปิดสวรรค์ชนชั้นต้น ผลไม้ระดับกลางจะสามารถเพิ่มลำดับให้กับเขตแดนเปิดสวรรค์ชนชั้นกลาง ผลไม้ระดับสูงจะสามารถเพิ่มลำดับให้กับเขตแดนเปิดสวรรค์ขั้นสูง แล้วศิษย์พี่รู้วิธีการแยกแยะผลไม้สามพันโลกหรือไม่ ข้าไม่ทราบเรื่องนั้น ข้ารู้เพียงว่าผลไม้จิตวิญญาณเหล่านี้ส่วนมากเป็นระดับต้น เพียงเข้าสู่โลกแห่งผลไม้จิตวิญญาณ ยิ่งได้เข้าใจหยั่งถึงผลจิตวิญญาณมากเท่าไหร่ ก็จะมีโอกาสได้รับผลจิตวิญญาณมากเท่านั้น มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะได้เข้าสู่ผลจิตวิญญาณระดับกลาง และยิ่งน้อยเข้าไปอีกที่จะได้เข้าสู่ผลไม้จิตวิญญาณระดับสูง และทุกคนมีเพียงโอกาสเดียวเท่านั้นที่จะได้เข้าไปสู่ผลไม้จิตวิญญาณเหล่านี้ ที่ข้าอ่านมาก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ไปกันเลย ผลแห่งโลก มีของอัศจรรย์เช่นนี้อยู่ในแดนอมตะด้วย หึหึ หยุดนิ่ง ห๊ะ เป็นเจ้า เจ้าบ้านี่แสร้งทำเป็นว่าเข้าไปยังผลแห่งโลกแล้ว แท้จริงมันหลบอยู่ในสมบัติหลบซ่อน ข้าติดกับแล้ว ผา เวรเอ๊ย จริงอยู่ที่หนึ่งผลสามารถเข้าไปได้มากกว่าหนึ่งคน แต่ข้าไม่รู้เลยว่านี่เป็นผลไม้จิตวิญญาณระดับใด โลกแห่งนี้มีกฎฟ้าสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบมาก พลังจิตวิญญาณที่อยู่ในฟองสบู่เหล่านี้มันมากมหาศาลอย่างคาดไม่ถึง นี่จะต้องเป็นผลแห่งโลกที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เจ้าจะหนีไปไหน หลายวันต่อมา เจ้าหนีเก่งดีนี่ ข้าจับได้เมื่อไหร่เจ้าจะต้องจดจำวันนี้ที่แสนทรมานนี้ไปจนตาย ปล่อยกันไปมิได้หรือไงเล่า ปล่อยเจ้างั้นเหรอ เฮ้อ ข้าและเจ้ามีเหตุการณ์ความเป็นความตายระหว่างกัน แทนที่จะปล่อยให้ปัญหาผ่านพ้น ลงมือให้จบๆไปไม่ดีกว่าเหรอ ผลไม้แห่งโลก เจ้าแซ่หยาง ข้าไม่ได้ต้องการจะสู้กับเจ้า แต่อย่าคิดไปเองว่าข้ากลัวเจ้า อย่ามาไร้สาระ มอบน้ำเต้ามาให้ข้าแล้วข้า เผื่อว่าข้าจะยอมปล่อยเจ้าไป หยุดนิ่ง อย่าคิดว่าจะหนีข้าพ้น ประทับต้นกำเนิด ข้าอุตส่าห์ให้โอกาสเจ้า แต่เจ้าบังคับข้าเองนะ อย่าปากใหญ่ให้มันมาก ศึกยังไม่จบยังบอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นฝ่ายหัวเราะ เจ้าจะเล่นจั๊กจี้ข้างั้นรึ ต้นกำเนิดธาตุทองคำลำดับเจ็ด แม้ว่าต้นกำเนิดธาตุทองคำของข้าจะด้อยกว่า แต่ข้าสามารถใช้ต้นกำเนิดธาตุทั้งห้าชดเชยมันได้ ดูซิว่าเจ้าจะหนียังไง ฮึ หนีงั้นรึ แล้วทำไมข้าจะต้องหนีด้วย บ้าจริง ทำไมถึงเข้าไปใกล้เขาไม่ได้ ตายซะ บ้าเอ๊ย เจ้าดูถูกข้างั้นเหรอ น้ำเต้านี่สามารถทำลายวิถีห้วงมิติของข้าได้งั้นรึ มา ข้าก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะ ข้ามีลางสังหรณ์ไม่ดี ต้องรีบจัดการ อำนาจเปิดสวรรค์งั้นรึ เจ็ดน้ำเต้าศักดิ์สิทธิ์นั่นมีพลังแห่งต้นกำเนิดธาตุทั้งเจ็ด และสิ่งนั้นอยู่ในมือของเจ้านี่ มันจึงไม่ต่างกับเขาถือพลังของเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้าเอาไว้ในมือ แต่เขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้าแข็งแกร่งถึงเพียงนี้เชียว จงเป็นเกียรติที่ได้ตายด้วยพลังของข้าเสียเถอะ อย่างเจ้าไม่มีทางที่จะปลดปล่อยพลังของน้ำเต้าได้อย่างเต็มที่หรอก มากสุดก็ได้แค่พลังของเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่สองถึงสามเท่านั้นแหละ เจ้าจะไปรู้อะไร พลังของเขตแดนเปิดสวรรค์จะลำดับใด หากต้องการจะจัดการเขตแดนจักรพรรดิเทวะเช่นเจ้า เจ้าจะต่อต้านมันได้อย่างไร ทำไมถึงจัดการเจ้าไม่ได้สักที ชีวิตของเจ้าก็ผ่านเรื่องยากลำบากมาไม่น้อย จะมาตายด้วยพลังกระจอกนี่ อย่า อย่ามาตลกหน่อยเลย อย่างเจ้าจะทนมันได้สักกี่น้ำ เจ้าบังคับให้ข้าต้องเอาจริง จะรับพลังเปิดสวรรค์ด้วยร่างของเขตแดนจักรพรรดิเทวะ มีแต่ตายกับตาย แต่หากข้าต้องตายอย่างน้อยข้าก็ต้องถีบส่งเจ้าไปตายก่อนให้ได้ เปลวไฟอาทิตย์อีกาทองคำ ข้าเองก็ต้องใส่ทั้งหมดที่มี สำเร็จหรือล้มเหลวขึ้นอยู่กับการโจมตีนี้ ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเช่นนี้ ประมาทพลังของผลแห่งโลกไม่ได้เลย ฟองสบู่นี่จะต้องเป็นกุญแจที่นำไปสู่ผลแห่งโลก หากว่าสามารถหลอมรวมกับมันได้ ข้าอาจจะได้รับผลแห่งโลกนี้ ผลแห่งโลก ฟองสบู่นี่เป็นกุญแจไปสู่ผลแห่งโลก หากว่าสามารถหลอมรวมกับมันได้ ข้าอาจจะได้รับผลแห่งโลก ออกมา
พวกเราคือเจ็ดพี่น้องน้ำเต้าศักดิ์สิทธิ์
หุบปากได้แล้ว ไปจับเขาไว้ เจ้าคิดว่าตัวเองมีแค่คนเดียวงั้นเหรอ ออกมา เกิดอะไรขึ้นที่นี่
พี่น้องน้ำเต้า พวกเจ้าทำอะไรกัน
อย่ามัวแต่ยืนมอง เอาพวกเขาออกไป ไอ้หนุ่ม ตอนที่เจ้าทำกับข้าคงไม่คิดว่าจะมีวันนี้ใช่ไหม ข้าเตือนแล้วนะ อย่าหาว่าข้าไม่เตือนเจ้า กล้าขู่ข้าผู้นี้งั้นเหรอ หากข้าไม่เห็นว่าเจ้าพอใช้ได้นะ เฮ้อ ข้าไม่สนใจหรอกนะว่าเจ้าจะเป็นหรือตาย แต่หากว่าเจ้าอ้อนวอนข้า ข้าก็จะช่วยเหลือเจ้า ปู่องุ่นจ๋า เจ้านี่มันสำออยจริงๆ
อย่าสู้กัน อย่า
เจ้าจะร้องไห้ทำเพื่อ ไปจัดการเจ้านั่นไป
เข้าใจแล้ว
แค่เจ้างั้นรึ เจ้า
ข้าจะช่วยเหลือพี่น้องน้ำเต้าเอง เจ้าหลับไปเถอะ ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ ข้าเหนื่อยแล้วอ่ะ อยากพัก ข้าขอพัก ข้าก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ นอนนะ
ไอ้เจ้าพวกเด็กเวรนี่ จับทำซุปน้ำเต้าเลยซะดีไหม เจ้าจะทำอะไรกัน เจ้ามีองุ่นอยู่มากมาย อยากเก็บมันไว้ไหม ข้าล้อเล่นนะล้อเล่น ข้าอุตส่าห์ช่วยเจ้าเด็กเวร
เงียบหน่อย ข้าจะนอน นายท่าน เถาวัลย์น้ำเต้านี้มีความพิเศษบางอย่างคือ หากถือครองสิ่งนี้ไว้จะสามารถใช้พลังของน้ำเต้าทั้งเจ็ดนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องหลอมรวม สะดวกอะไรเช่นนี้
ด้วยสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์นี่ นั้นก็หมายความว่าข้ามีพลังของเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้าอยู่ในมือ และข้าสามารถใช้มันได้ในอนาคต
หากข้าเดาไม่ผิด ฟองสบู่นี่คือกุญแจสู่ผลแห่งโลก โลกนี่ประกอบไปด้วยฟองสบู่นับไม่ถ้วน แต่พวกมันนั้นมีขนาดใหญ่เกินไป ต่างจากนี่ที่มีขนาดเพียงแค่ฝ่ามือเท่านั้น ชิบหาย เปราะบางเกินไปแล้ว ข้าทำมันแตกไปซะแล้ว ใต้ต้นสามพันโลก ข้าออกมาได้ยังไงกัน แบบนี้นี่เอง แต่เจ้าผลจิตวิญญาณนี่น่ากินจัง น่าเสียดายที่มันมีแค่ผลแห่งโลกระดับต้น คงไม่มีประโยชน์อะไรมากนัก นายท่าน เจ้าอ้วนนั่นไม่ได้บอกหรอว่าโอกาสมีแค่ครั้งเดียว เจ้าออกมาแล้วจะเข้าไปอีกได้อย่างไร ก็แค่ลองน่ะ ไม่เสียหายหรอกมั้ง ไม่ตอบสนองแฮะ ลูกแก้วมิติลี้ลับ นายท่านจะทำอะไรกัน เชื่อข้าเถอะน่า ข้าจะมาพาพวกเจ้าไปต้นสามพันโลก สิ่งนั้นจะช่วยในการเพิ่มลำดับของเขตแดนเปิดสวรรค์ได้งั้นรึ น่าเหลือเชื่อยิ่งนัก ไม่คิดว่าจะมีสิ่งเช่นนี้อยู่ด้วย อย่างไรก็ตามที่แห่งนั้นมีอันตรายซ่อนอยู่ หากเข้าไปแล้วจะไม่สามารถหลุดพ้นจากมันได้หากไม่มีความสามารถมากพอ มาถึงขนาดนี้แล้วหากข้ามิกล้า แล้วข้าจะฝึกฝนไปทำไมกันล่ะ เป้าหมายสำหรับข้ามีไว้เพื่อพุ่งชน ใต้ต้นสามพันโลก ไม่ต้องห่วง ข้าจะกลับมาอย่างปลอดภัยแน่นอน นายท่าน แล้วจะให้ข้าน้อยทำสิ่งใดขอรับ งานของเจ้าคือพาข้าเข้าไปยังผลแห่งโลก เข้าใจแล้วขอรับ ข้าจะไม่ทำให้นายท่านผิดหวัง ผลแห่งโลกกระบี่ สิงชวนเจ้าเป็นยังไงบ้าง เออ รู้สึกแปลกนะขอรับ ว่าข้ากลายเป็นกระบี่ไปซะแล้วรึเนี่ย นายท่านนี่มันเกิดอะไรขึ้น น่าจะเป็นกฎแห่งโลกนี้ ไม่ต้องห่วงหากสามารถหลุดพ้นจากโลกนี้ได้ ก็จะหลุดคืนสู่สภาพเดิม แล้วเราจะเอายังไงต่อดีขอรับ ค่อยๆไปทีละชั้นทีละตอน นายท่าน เอิ่ม อะ มีกระบี่ของใครบางคนพุ่งมาทางนี้ แถมยังไม่ได้มาดีซะด้วย